สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ 45 คาค่ะ
มีใจยังไงก็จบ
จบเลยเหรอพี่ <laughs> เดี๋ยวนะ
ยัง <laughs> เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวนะวันนี้เอารถอะไรมาให้ดูคะพี่
เดี๋ยวเอาใหม่ เป็นรถที่วัยรุ่นนะคะนิยมกันมากๆเลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัทหรือใครที่แบบว่าฝึกขับรถหัดขับรถอยากได้รถแนวสปอร์ตสปอร์ตหรูๆสวยๆ
อ่า สวยมาก ค่ะ ค่ะ
ราคาเบาๆ สักคันหนึ่งก็ต้องคันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น
รุ่นอะไรเอ่ย
มาสด้า2 ค่ะมาสด้า
ค่ะ
2 นะคะ เครื่อง 1.3 นะคะ เป็น Skyactiv สีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยทีเดียวปี 2019 ปีใหม่ๆ
19
แบบนี้ให้ทายซิราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคา 398,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ว้าว
ตัวนี้ป้ายแดงน่าจะอยู่ประมาณ 600,000 กว่านะ
600,000ใช่ค่ะพี่
ใช่ค่ะก็
อันนี้อะราคานี้ผ่อนเท่าไหร่คะพี่
ราคานี้ถ้าเกิด 45 บาทรับรถผ่อนเริ่มต้นที่
ค่ะ
7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า
โอ้
45 บาทเลยนะฟรีค่าจัด
ผ่อนถูกนะ
ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัย ฟรีนู่น ฟรีนี่ ฟรีนั่น เอารถไปผ่อนให้ด้วยนะคะ
ใช่
ผ่อนในเงื่อนไข 45 บาท แต่ว่ารายเดือนเนี่ยจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
<laughs> ค่ะ 7,000 ต้นๆ
ตัวนี้ Skyactiv ปี 2019 สีขาวแบบนี้เลย
หน้าเขาจะเป็นแบบไหน
พนักงานบริษัทแม่บ้านพ่อบ้านทำสวน รายวันรายเดือนมีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ
ค่ะ
ขอให้เครดิตไม่เสียนะคะ ก็ยืนยันอาชีพได้สามารถจัดไฟแนนซ์กับเราได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ตากล้องรีบร้อนนิดนึงนะคะ
ใช
ตากล้องไป่ ด้านข้างแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟหน้า
แต่ก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลย
ของเราก็สวยมีไฟสปอตไลท์อันน้อยๆด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรตากล้องเลยแล้วเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันน้อยๆย้อนให้ย้อนให้
ย้อนให้มาด้วยแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กรมดำแบบนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กของ Mazda เขาเลยนะ
ค่ะ
จากโรงงานเลยทีเดียวยางเหลือเยอะมากๆนะคะ
ไฟเลี้ยวเขาก็จะเป็น LED ใช่ไหมคะพี่
โอ้ยนี่อ๋อแอบเห็นมีไฟเลี้ยวด้วย ขับขี่ปลอดภัยนะคะพอไฟเลี้ยวเปิดไปปุ๊บก็จะแวบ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 นะคะ
เวลาเปิด
เห็นแล้วก็สวยงามตัวนี้
เอ้ารถมันจะ
เปิดแล้ว
อยากจะบอกข้างในนะคะ
โห ข้างใน
สีปี๊ดป๊าดมาก
ปรากฏว่า
เป็นไง
สีแบบแนวสปอร์ตมากเบาะสีส้มกันเลยทีเดียว
ป๊าด
หูเบาะสวยอ่ะปอน
สีเดิมโรงงานนะคะ
เป็นรถซิ่งมากเลยอ่ะ เป็นรถสปอร์ตมากเลยอ่ะ ตัวเนี้ย
ตัวนี้เขาเป็นสีเดิมโรงงานเนาะพี่น้องเรา ไม่ได้ทำใช่ค่ะ
จริงป่ะเดิมป่ะ เดิมไหมหรือว่าลูกค้าทำ พี่ก็ไม่มั่น
น่าจะเดิมจากโรงงานนะพี่
พี่ว่าลูกค้าน่าจะทำมานะ แต่ว่าเขาทำได้สวยดีอ่ะ
เหรอ
แล้วก็เหมือนขับ
มันตัดกับรถอ่ะ
เครื่องบินเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ กดปุ่มสตาร์ทนะคะ push start ตัวนี้นะ ขอบอกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็
พวงมาลัย
multifunction เยอะแยะไปหมดเลยค่ะมีรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ลูกเล่น
รับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์นู่นนี่นั่น
ลูกเล่นเขาเยอะมากนะ
ก็ อาจจะเยอะๆนิดนึงนะคะ
ใช่
ก็ด้วยความที่เขาเป็นรถแบบ
สปอร์ตสปอร์ต
สปอร์ตเนาะนี่แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
คู่หน้าค่ะ
คู่หน้า แน่สวยงาม
สวยมาก
อาชีพอะไรออกได้
ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท
ออกได้ทุกอาชีพค่ะยืนยันอาชีพได้ก็สามารถออกได้นะคะ ตัวนี้
ใช่
รายได้ของเรานะคะ ถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยมีความกังวลจังเลยทำยังไงถึงจะออกรถได้นะ ปรึกษาเจ้าหน้าที่ปรึกษาน้องเซลล์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
7,000 กว่าบาท กรณี 45 บาทรับรถเท่านั้นเอง
ใช่
ค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ 4 ประตูตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
พี่ทำอะไรมีอะไรพิเศษอ่ะ
เปิดประตูจากรีโมทค่ะขอบอก
อ๋อ
แอบเห็นกล้องด้วยนี่ แสดงว่าเรามีกล้องถอยหลังด้วยนี่โหน้องปอนเข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย
อุ้ย กว้างมากอะพี่
น้องปอนค่ะ
กว้างจริงๆลองไหม
กว้างจริงๆลองไหม
ลองไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยากลองเหมือนกันมันกว้างได้จริงมันกว้างจริงไหม
ตัวนี้มียางอะไหล่ให้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะถอดล้างทำความสะอาดเท่านั้นเองนะคะ
เรายังไม่ได้ใส่ใช่
จะเห็นภาพเดิมๆเลยนะ ตัวนี้
สวยมาก
มีสเกิร์ตหลังมีเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะสเกิร์ตใช่ไหม
สเกิร์ต
มีบังเนี่ยบังตรงนี้ด้วยสปอยเลอร์ก็มีนี่
สเกิร์ต
แล้วก็มีนอกจากมีกล้องถอยหลังแล้วนะคะ ก็มีเซ็นเซอร์ด้วย
เซนเซอร์ ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนคันนี้นะคะ
ใช่
รถจอดที่ไหนคะน้องปอน
รถจอดอยู่สาขาคลองเก้าลำลูกกานะคะ
ใช่ค่ะ รถจอดอยู่คลอง9ลำลูกกานะคะ
อยู่
มีสาขาเดียวอยู่ใกล้ๆกับกรมการปกครองนะคะ ถนนลำลูกกาหาง่ายมากๆเลย ใครมาไม่ถูก สามารถฝากข้อความหรือทักแชทใน inbox ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไฟแนนซ์โทรหา แล้วก็มีน้องเซลล์ให้คำปรึกษานะคะ
ค่ะ
แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเลย
ยื่นฟรี ค่าจัดฟรี ค่าโอนฟรีประกันภัยนะคะ ฟรีส่งรถถึงบ้านนะคะ
คือ
45 บาท
ลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเลย
ใช่ค่ะ เอาไปผ่อนด้วย
ใช่เอาไปผ่อนเลย
เอาไปผ่อนอย่างเดียวเลยนะคะ
นะคะออกรถแค่45บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะย้ำอีกทีตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะ ปี 19 ใหม่มาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ แล้วก็ ราคา 398,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 45 บาทรับรถทำได้เลย่คันนี้
ค่ะ ใช